เกิดจากหยังวะ
อืม
เกิดจากความขี้เหล้า
อืมเจ้าสิยุบค่ายบ่เจ้าเว้าคำนี้ข่อยได้ยินอยู่มื้อนี้ไปงมหอยเจ้าว่าถ้าเจ้าบ่อยู่ข่อยได้ยินอยู่ข่อยงมหอยเจ้าว่าถ้าเจ้าบ่อยู่ค่ายเจ๊งเลยซั่นเจ้าสิทิมทิมค่ายแม่นบ่
อืม
อีหลีบ่
อี อี
ฮะ
โอเคจบเนี่ย
โอเคชาวลินจะเปิดเพลงนะไม่ติดลิขสิทธิ์สวัสดีครับช่องเฮ็ดดีหัวดีครับแล้วไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
รายการสาราเด้อหัวหน้าเด้อ
อัน
คอยเวลาคลิปข่อยเนี่ยข่อยโดนๆข่อยคลิปเทื่อนึงเดือนละเทื่อที่ไหนนี่รายการสาระ
ยังก็ อ๋อ
กล่องญี่ปุ่นนะกล่องญี่ปุ่น
รายการสาระบ่นี่
งาน
โอ้
พี่วุฒิเขาสิมาบอกเรื่องความเป็นมาของไข่กกแต้เนาะหัวหน้าเนาะ
เอาโอเค
อ่ะเจ้าบอกเลยเรื่องไข่กกแต้เนี่ยเกิดจากจังได
ประวัติ ไข่อกแตกบ่ครับ
เออ
เกิดจากยังวะ
อืม
เกิดจากความขี้เหล้า
อืม
ผมยังผมต้องมาเรียนเทมาวะ
เออ
อยู่อยู่เฮือนผมละไปตามพวกแตก
อ๋อยังน้องกกแต้ไข่เจ้าไม่ได้ไข่กกแต้เจ้าคือบอสตัวจริงบ่คือเจ้านายตัวจริงบ่
แม่
เป็นคนตั้งไข่เลย
แม่ก็คือว่านะยังตามพวกแตกเออต้องตึงเออเฮียปุอืมเพิ่นได้พอก็ดึงผมขึ้น
เออ
อ่ะ
เจ้าเมาเนาะมื้อนั้นเมาแม่นบ่
เมาเพิ่นว่าเออเพิ่นว่ามึงเป็นยังจอกว่ะเพิ่นถาม
เออ
ก่อนที่เขาเกิดคำว่าคำยังคำว่ายังจอกเกิดขึ้น
เออ
เพิ่นก็ให้โอกาสผมก็คือว่าเออนอนพักผ่อนก่อน
เออ
มื้อนึงเออมื้อสองว่าเฮียเพิ่นก็ขับรถฟอร์ดแดงไปหาผม
โอ้เจ้าเว้านี่ข้อยอยากนอนนะ
คือคือคือไข่กกแต้เกิดจากเจ้าว่าว่าไงบ่บ่ได้เกิดจากพี่ปูพี่ลิ้นเลยบ่
เออ อืม
คือไข่ของเจ้าพอได้ยินคำเว้าเจ้าหลายเทื่อแล้วว่าถ้าเจ้าออกไปนี่คือไข่คือจบเลย
แม่
เพราะอีหยัง
เพราะว่ายังวะเพราะว่าก็คือพอเราเรื่องมานี่เออ
โอ้ยข้อยเปิดกกกกก้อยสตูดิโอมาเลยนะ
อืมถ้าบ่มีเจ้าคือจบเลยไข่กกแต้
แม่
คือว่าบ่แม่นของพี่ปูของเฮียปูเลยแม่นบ่มันคือไข่ของเจ้าอะเนาะตามหลักน่ะโอ้
เนี่ย
ที่จริงบ่เออสิผมว่าบ่อืม
เออกินกินน้ำเปล่าได้เดี๋ยวข่อยลิ้นน้ำเปล่าให้แล้วกินได้กินได้
พอเพิ่น เฮียบัวเออ ยังต๊อก เขามายังต๊อกเออ มาจากไส
เออ ตะกี้ช่องพี่ปูคือช่องอะไรรถแห่คนเสียกซาวเด้
มา
เขาเปลี่ยนย้อนเจ้าน่ะเจ้าคือผู้บริหารตัวจริงมันบ่
มาก็คือว่าเออลองฮ้องเพลงเบิ่ง
อืม
เพลงยังครับ ผมฮ้องบ่ได้
อืม
cover ไอ้ของอาจารย์ เชิดล็อกแสดงสองเพลง
อ๋อ เออเออเออเจ้า cover
อืม
อืม
ของ cover เพลงไอ้ ยังก็ขี้ก็ขี้ข้านแล้วก็ไอ้
เออ
ผมไปถ่ายอยู่โฮงเจียมครับ
ไปไทยคงเจียมเพลงอีหยัง ข่อยไปไทยกับแค้นมันบ่เพลงนั้นมันบ่ เป็นเพลงนั้นอยู่บ่อ๋อเพลงเขาไปเพลงนั้นบ่
มา มา มา
ยอดวิวสองแสนกว่านั่นบ่เพลงนั้นอ๋อ
นั่นละแม่นครับ
สูงที่สุดของค่ายแล้วตอนเปลี่ยนชื่อเป็นกกแต้สตูดิโอเนาะ
แม่นครับ เพื่อนครับ
อืม
ตอนนั้นว่ามีใครโอเค เขาได้ถามก็มาถามผมเออยังจอกเออ
อ๋อเฮียปูนี่โทรถามเจ้าพร้อมว่าสิเปลี่ยนชื่อค่ายได้บ่
บอกเรา เราไปด้วยตัวเองเหรอ
อ๋อเออเออเราไปหาเจ้าด้วยตัวเองอีก
อืม
เจ้าเป็นคน
ถามผมว่า
มีบารมีดูดีมีสถุนเอ้ยดูดีมีสกุลเนี่ยนะแม่นบ่
บ่มีโอ้ย มาบ่แดก
บ่
เออ รออืม ยังจอกตั้งชื่อ ชื่อใครครับ เจ้าว่าอย่างไร
อืม
พอหันหน้าหันหลังทั้งทั้งที่พอหัน
เฮียปูเฮียปูปรึกษาเจ้าให้เกียรติเจ้าอ๋อตั้งชื่ออ่าโอเค
อ่า อ่า ก็ก็คือว่าหันหลังใส่กกแตของอยู่หน้าบ้านผมอะ ผมก็มา คือบอกมันยังวะ หันไปเห็นกกแตเอาผมที่พ่อแม่ผมกราบไหว้มาตลอด
เออ เออ เออ
ผมเลยตั้งชื่อว่า กกแต บ่บอกคำเดียว
ก็เลยเป็น
ก็เลย
กกแต้สตูดิโอ
แม่น
มันที่มาคือเป็นที่บ่เพราะว่าข่อยอยากข่อยมักเฮ็ดคลิปสาระนะนี่คลิปนี้คือคลิปสาระเด้
แม่น แม่น
เขาใส่ความรู้คนที่อยากตั้งค่ายตั้งหยังในการที่มันเออนี่คลิปสาระ
ก็สลายอีหลีนี่ก็คือเรื่องจริงเกิดขึ้น
เออ นี่คือที่มาในการตั้งชื่อค่ายอ่าโอเค
แม่น ก็คือ ที่จริงเออก็คือเป็นมาอีหลี
อืม อ๋อ
เพลงแรกของผมมัน
ชื่อเพลงบอกมา
พวกไอ้ยังก็คือจี้โกขี้ข้าน
จิโกอีกข้านอยู่ในในช่องพี่ปูนะครับช่องกกแต้สตูดิโอไปเบิ่งได้
แม่นเขาเบิ่งเลยครับ
บอร์ดเฮาบอร์ดเฮาคือยังต๊อกกกแต้เนี่ยเป็นเพลงนั้นเราเป็น
แม่น
เอ็ม วี เพลงแรกพี่วุฒิมีอะไรนี่ไหมเคยดูไหมแกแต่ง เอ็ม วี แทนคนถ่ายครับเพลงนั้นเป็น เอ็ม วี เพลงแรกของค่ายนะมันบอกไม่บอก
แม่นครับ
มาจากเรามาจากเรา จุดเริ่มต้นกกแต้สตูดิโอ
ที่อยู่ไอ้ตลาดโขงเจียม
จราของเจียมไทยสุริเกอีกเพลงหนึ่ง
แม่น
มอเตอร์ไซค์ห้าง
มอเตอร์ไซค์ตอนก็แม่นอืมผม
เป็นเพลงที่สอง เป็น cover เพลงที่สอง
เออผมซ้อนกันก่อนสิ
เป็นเจ้าบ่ขานพี่ปูเลยบ่เป็นหยังมันต้องค้านมันต้องเบรกนิดนึงว่าเฮ้ยพี่ปูเป็นหยังก็เอาในห่างไปร้องเพลง cover เขาบอกผู้อื่นเจ้าบ่ได้ค้านเลยบ่
มันมาในห่างในตอนน่ะ
บ่แม่นเจ้าเนาะ
ผมบ่มีหยังเกิดขึ้น
อ๋อยังบ่ได้เป็นในห่าง
ผมยังเป็นนักหน่อยบนพื้นบ้าน
อ๋อเออ
ทำอะไรเทเมา เออบ่หยัง
แต่เจ้ามี cover เพลงที่สองใครอกแตกคือเจ้า
แม่น
มอไซค์ห่างข่อยไปกับแทนไปขายในตลาดโขงเจียมโอเคจำได้
แม่นเออ เพลงแรกก็เอออยู่บ้านนาแก่นอีกเออเจ้าเห็นอ่า
เออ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 โอเค
เขาขี้เมาเหรออ๋อขี้ฮัดอืม
อืม อืม
จริงๆอ่ะ
เออ
เริ่มต้นเริ่มต้นของมัน
<coughs> เจ้ารู้สึกดีบ่ กับยอดวิว
ก็ผม
คิดว่าเจ้าของมาอุ้ม อุ้มค่ายอุ้มช่องขึ้นบ่ว่ายอดวิวเจ้าหลายจังซี่นะคิดบ่
ผมเคยเคยดิ
คิดยืนบ่
ผมบ่ตอนนั้นช่วงนั้นผมบ่เคยเคยเด้
อืม
จังได
จากใจเลยบ่
เออ
จากใจเลย
อืมจาก จากใจผมบอกจังได ตอนนั้นผมบ่รู้เรื่องเนาะว่าสิยอดวิวอิหยังขึ้นอ่า
บ่สน
บ่สน บ่สน
บ่มีโทรศัพท์เนาะตอนนั้นบ่มีโทรศัพท์บ่มีโทรศัพท์เนาะ
บ่มีบ่สนบ่สน
เอาบ่สน
อืม
คอแห้งกินได้นะน้ำข่อยลิ้นให้เจ้า
ก็บ่สนอีหลี
เอออ๋อ
คือตอนนั้น
เพราะว่าเห็นหลังจากนั้นเจ้ามีโทรศัพท์เจ้าอยู่กับโซเชียลเจ้าจะตรวจสอบยอดวิวตลอดเวลาเนาะ ใส่ใจเนาะเจ้าคนใส่ใจแม่นบ่ใส่ใจเป็นห่วงค่ายเนาะแม่นบ่ ข่อยถามจี้จักหน่อยเด้อตะกี้ข่อยเคยเป็นนักข่าว ข่อยสิถามจี้จักหน่อยเด้ข่อยถามนำพ่อข่อยจี้เด้
จี้เลย จี้เข้ามาเลย
เออ ข่อยถามจี้จักหน่อยอย่าว่าข่อยเด้ออืม
บ่ว่ากัน จี้มาโลด
ตอนนั้นบ่บ่หัวซายอดวิวพร้อมบ่สนใจ
บ่สนใจครับ
ได้ cover สองเพลงบ่สนใจเลย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยบัดเจ้ามาเริ่มมาใส่ใจบ่ยังเฮ็ดหยังแหน่
หลังจากนั้นมาอืม ก็คือว่า คำว่าค่ายกกแต้เกิดขึ้น
เออ
แม่นบ่เออ
เออ
ผมก็ต้องมารู้เรื่องเออ
อ๋อเจ้ามาดูแล
เออ
มาดูแลทีมงาน
มารู้แล้วอยู่ในค่าย
ทีมงานเออโอเคโอเค
มาทำงานในค่าย
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นสิ่งที่เจ้าเฮ็ดอยู่
ก็บ่ได้ว่าเออ ว่าสิ นักร้องอิหยังเออก็เพราะผู้ ดำเนินการคือเฮียผู้
อืม
ปัจจัยลิน นักร้องอยู่ไสเออนักบอกนักหวานอยู่ไส
เออ อืม
เออ ผมก็เพิ่นพาไปผมก็ไป
อ่าโอเคโอเคเพราะตอนนั้นข่อยเฮ็ด เอ็ม วี ให้ให้พี่พูดนะ
แม่น
แต่ว่าจุดเริ่มต้นมันเกิดจากเจ้ากกแต้นะข่อยอยากให้เป็นอุทะไอ้วิทยาวิทยาทานกับ คนรุ่นหลังที่อยากเปิดค่าย
แม่น
เพลงค่ายหยังสินะ
บ่
คลิปนี้สาระ
บ่ง่ายเลยครับเปิดค่าย
อืม
อย่าอย่าคิดว่าง่าย
ยากนี่เนาะ
ยาก
เจ้าเคยท้อบ่ว่าสิวางมือสิเซาเฮ็ดค่ายกกแต้
เคย
เคยบ่
เคยสอบ
เป็นหยังคือท้อ
เคยสอบ สอบเพราะหยังบ่
เจ้าแบกหยังแนว
สิ่งที่แบกบ่คือว่าเออ
เอาเจ้าแบกยังไงเอาเอามา
ผมบอกตรงๆเลยก็คือว่าเออเพราะว่าทีมงานเรามันหลายคนเนาะเออ
อ๋อเออ
ก็คือว่า อืมใจกับบนอืมเนี่ยว่าได้จ่ายค่าแรงไผยังงี้ถูกถูกบ่ถูกบ่ต้องประมาณนี้
เออเออเออ เจ้าเป็นห่วง
ผมก็เป็นห่วงตรงนั้นเออ
เออ
ผมก็เป็นทุกข์ว่าเออ ค่ายกูสิอยู่จั่งใดเนาะเออ
อืม
ในเมื่อตั้งค่ายขึ้นมาบ่อยู่ก็บ่อยู่วะเออ
โอเคหลังจากนั้นนะเข้าประเด็นเลยนะ หลังจากเจ้ามา cover สองเพลงเปิดหัวค่ายกกแต้สตูดิโอเปลี่ยนชื่อช่องพร้อม
อืม
มีศิลปินเบอร์ใดแน่ที่ ดึงเข้ามาเริ่มจากไผแน่หยังแน่
ก็มีน้ำหวานครับ
น้ำหวานพัชรี
พัชรี
น้องใบเฟิร์น
น้องใบเฟิร์น แล้วก็ไอ้ คู่แฝดเพิ่นน่ะนะผมกำลัง
เจ้าคิดวิเคราะห์แล้วเป็นไงประสบความสำเร็จบ่ยอดวิวเป็นจังได
ผม
ชื่อเพลง
ยอด
ชื่อเพลงหยังวะเฮ้ย
โอ
เขาจ้างทีมงานทางเราแต่งพร้อมเอาเพลงนี้บ่
้ แม่น
ยอดวิวคือบ่ไปเจ้าคิดบ่
เพราะว่า
เจ้าคิดวิเคราะห์บ่เจ้าเป็นนายห้างเจ้าคิดวิเคราะห์บ่
ผิด เพราะว่าไอ้ ยอดวิวผมเขาบ่ส่ง
อืมเพลงม่วนเด้เพลงเนี่ยไปครับไป
ม่วน ดันจั่งใดผมก็
น้องก็น่ารัก
เออ
เจ้าดันสุดๆแล้วบ่
บ่ขึ้น
ในฐานะนายห้าง
แม่น
เจ้าคิดว่ามันเกิดจากหยังเจ้าคิดวิเคราะห์ในฐานะเป็นนายห้าง
ก็จะยังบ่เพราะว่าน้องนุ่งเขาบ่สนใจหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าพาดพิงบุคคลที่สามเนี่ยเจ้าว่าน้ำหวานใบเฟิร์นบ่บ่หัวซาบ่แชร์บ่หรือจังได
ก็เขาก็คือว่า ว่าบ่แชร์เออ มันเขาแชร์ไป
อืม
ที่จริงเออยอดเขาขึ้นอยู่หน่อยหนึ่งเออ
เออ เจ้าว่ามันเป็นเพลงที่ดีบ่
ก็ดีอยู่
พวกข่อยคนที่เฮ็ดงานเบื้องหลังทั้งเฮ็ด เอ็ม วี ทั้งให้เขาเฮ็ดเพลงพวกข่อยโอเคเด้ถึงแม้มันสิยอดวิวบ่หลายก็ช่างเพราะว่า YouTube เดาใจยาก แต่ว่าข่อยอยากฟังความเห็นจากเจ้านะว่าเจ้าโอเคบ่หยังบ่
แต่ว่า ผมผมเคยบอกทุกคนว่าเออ อย่าท้อ
อืม
ถ้าทำนองเพลงเขา
อืม
บ่ถูก
อืม
อ้ายว่าเปลี่ยนทำนองก็ได้ทำนองที่เจ้าถนัด
อืม เออเออ
ว่าซั่น
ก็บ่ได้เฟลบ่ได้รู้สึกเสียใจหยังเต็มที่เนาะเฮ็ดเต็มที่อยู่บ่
บ่ ก็คือว่าเต็มที่ครับ
โอเค เออต่อมาเฮามาเฮ็ดหยังอีก เอาให้พี่วุฒิบอกนะพี่วุฒิอยากถามอะไรไหม ถามอะไรในห้างหน่อยในห้างยังต๊อก
ก็
กกแต้สตูดิโอเกิดจากแก อ่าพี่วุฒิคุยมั่ง
ก็ขออนุญาตอาจารย์นะครับ
อืม
ถ้ามีมี
ลองว่าลองถูก
เอ็ม วี เพลงให้ให้ผมเป็นพระเอกได้ไหม
มี
เนาะ เพลง
เจ้าโอเคบ่อนุมัติบ่ถ้าพี่วุฒิสิเป็นพระเอก
เป็นพระเอก
พี่วุฒิบอกได้เลย
อนุวัตได้เลย เพราะว่า
พี่วุฒิขอใช่ไหมเป็นพระเอกนะผมไม่มีหน้าตัดสินใจผมมีหน้าที่ทำกำกับถ่ายทำตัดต่อทำงานเบื้องหลังอยากเป็นพระเอกเจ้าโอเคบอ
โอเค เพราะว่าให้วุฒิเด่นกับมุก
ความมุกพร้อม
แมน
เจ้ามีปัญหาคาใจอยู่เหมือนบ่กับเรื่องความรักพวกนี้
หมูมี อันนั้นเรื่องของเขา
อ๋อเจ้าอยู่เหนือปัญหาบ่เจ้าว่าเรื่องงานแยกกันบ่
แยกกัน
งานกับส่วนตัวแยกบ่
อู้
อ่ะพอมุกมักสักลิ้นเจ้าบ่เครื่องแม่นบ่
บ่เครื่อง
อ๋อโอเค
แล้วแต่เจ้า
ข่อยมักคนแบบเจ้าแม่เจ้าแม่งคนชัดเจนไหมคือถ้างานคืองานแม่นบ่
งานคืองาน
เรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัว
เออ
เรื่องหัวใจเจ้าบ่บ่รู้สึกผิดหวังบ่บ่แม่นบ่
โอ้ บ่เคยคิด
โอเคพี่วุฒิมีอะไรอีกมีอย่างอีกบอกหลายๆเนี่ยช่องผมเนี่ยมันช่องสัมผัสได้บอกหลายๆ
ก็ ฝากผลงานกับนายห้าง
พี่วุฒิมาฝากเนื้อฝากตัวกับในห้างยังต๊อกกแต้
โอเค
จริงจังเนี่ยจริงจังเนี่ยจับมือ
จริงจัง
ผมอยากเป็นพระเอก
เออจับมือจับมือข่อยให้เจ้าจับมือกัน
หึ
จับมือจับมือแล้ว
มา
จับมือกันในห้าง
ไม่ผมอยากเป็นพระเอก
เออโอเคในห้างรับปากเนาะ
เออกู ไอ้ให้จะเป็นพระเอกจะแสดงคู่กับปลาหมุก
เป็นพระเอก
วุฒิกาฬสินธุ์เป็นพระเอกเราขอเป็นพระเอก
เออ
อืม
เรามาฝากเนื้อ
แม่
เรามาฝากเนื้อฝากตัวกับไข่เฮามาพึ่งบารมีเจ้าเจ้าโอเคไหมบ่
แม่ พอให้
โอเครู้เรื่อง
ปลาหมุกปลาหมุกต้องเรียนให้สุด
รู้เรื่องไหมพี่ตามนี้นะ
ถ้ามึงขี้เรียนอีก
แกไม่พูดเยอะเป็นคนมีบารมีแกไม่พูดเยอะแกพูดคำไหนคำนั้นอ่ะในห่างผมอ่ะคำไหนคำนั้นบอดผม
จบ ทำหน่อย
ชัดเจนป่ะพี่วุฒิเป็นพระเอก
นะ
เราบอกคำไหนคำนั้นนะมีอย่างที่อ่อยบ่อยากถามอยากคุยคุยกับเราได้เลยนี่เป็นรายการแบบสาระได้ในจริงจังในรายการแนวช่องผมเนี่ยพี่ว่า
ก็ อยากเป็นพระเอก เอ็ม วี
อยากยังอีก
วุฒิกาฬสินธุ์อยากเป็น
ครับ
เอ็มเอ็มวีเพลงนี้
เอ
แต่ว่าผมกับวุฒิต้องห้องคู่กันอยู่แล้ว
ไม่อยากเป็นพระเอกทุกเพลงเลย
อยอมบ่
ได้
เจ้าเขามาถามข่อยแน่ข่อยเป็นคนกำกับเนี่ยมันเขาที่ว่าคิดว่าเอาคนที่เหมาะสมกับเพลงนี้เพลงนี้ไหมเจ้ายอมบุญบ่บุญบ่อยากขอเป็นเพลงเพลงอ่ะเจ้ายอมบ่
ก็คือว่าผมที่ผมยอมบอกเพราะ
เป็นหยัง
เพราะอืมเขายอมกันแต่ทำหัวใจผมบอก
บ่ข่อยคิดว่าคือเจ้าเจ้าเป็นนายห่างเจ้าคิดว่าเอ็นดูวุฒิวุฒิมาขอเพิ่งบารมีเจ้าเจ้าจะให้เป็นไอ้พระเอกทุกเพลงแต่ข่อยนะในฐานะคนเฮ็ดงาน
เจ้าข้านคอย
ข่อยสิบ่ข่อยค้านอยู่แล้วข่อยค้านเจ้าแล้วว่าเพลงนี้บ่เหมาะกับวุฒิข่อยบ่ให้วุฒิเล่นนี่ความคิดข่อย
ก็โอเค
เจ้าอย่าลาข่อยออกอะข่อยบอกแนวเนี่ยข่อยเป็นคนบอกตรง
เขาไม่ได้ให้ออกก็คือว่า
เจ้าสิให้เราเป็นพระเอกทุกเพลงบ่ได้
บ่ได้ก็จริงอยู่
ถ้าเพลงไหนบ่เหมาะสมข่อยบ่ให้
โอเค
ถ้าเพลงนี้บ่เหมาะกับวุฒิข่อยบ่ให้วุฒิเล่น
โอเค
รู้เรื่องบ่
โอเคหูแล้ว
เจ้าอย่าไล่ข่อยออกแค่นั้นแหละข่อยบอกเป็นคนบอกตรงนะ
โอ้ยข่อยสิไปได้จะบอกที่ยัง
คือถ้าถ้าบ่เหมาะสมกับวุฒิข่อยบ่ให้วุฒิเล่น
เออวดห้องเพลงเป็น
เออข่อยเข้าใจเจ้าเอ็นดูวุฒิอ่ะวุฒิมาเพิ่งบารมีเจ้า
บัดนี้สิซับกันให้อาจารย์จะฟังข่อยก่อน
เว้าเลย
เพลงของบทเออขอจะเป็นพระเอกให้เราขึ้น
อืม โอ้ นายห้างจะเป็นพระเอก
เออ
ชูนิ้วโป้งไปทางกล้องนี่นายห้างเป็นพระเอกโอเคชัดเจน
มันซับกันสิ
อ๋อสลับกันว่าเจ้าจะ featuring กันมันเถอะ
เออ
โอ้อินเตอร์เลยเนี่ยสลับกันคอสจักรวาลสลับกันโอ้
นั่นอ่า
โอ้เจ้าแม่งคนแบบเฉียบไหม
เขาไม่ได้เชื่อ
สมองเจ้าไหม ข่อยไม่ได้ย่องเขาไม่ได้ย่องสมองเจ้าเฉียบไหม
เจ้า ไปผู้เดียว ผมว่าที่หู้เออ
อืม
เพราะอาจารย์เป็นคน อาจารย์จะต่อมันเจ้าอ๋อ
อืม
เจ้า
เจ้าบ่แต่แต่ละอย่างเจ้าบ่ถามพี่ปูพินบ่
บ่
ถือว่าเจ้าเป็นเบอร์หนึ่งในห้าง เจ้าตัดสินใจบ่
ถามให้ยังเพราะว่า
ถ้าคลิปนี้หลุดไปมิกระแสโจมตีเจ้าเด้
ตีก็ตีรถ ก็คือว่าผมไม่ได้เสียอย่างเดียวก็คือว่า แค่เออผมก็บทอืม เจลินเออหรือว่าเฮียส่งเพลงมาให้
อืม
ผมต้องเปลี่ยนกันเป็นพระเอก
อ๋อที่เรียกอะไร
อืมเปลี่ยนกันเป็นพระเอกผมห้อง
แต่ว่าเฮาเฮาเฮ็ดงานแบบนี้ดีบ่หัวหน้า
เอาไง
อันนายห้างอ่ะคือเป็นนายห้างก็จริงแต่พวกพวกพวกผมน่ะ ต้องคุยกันในทีมงานนะผมสไตล์ผมคุยพี่ปูมีไอเดียจังไดพี่ลิ้นมีไอเดียจังไดสักลิ้นมีไอเดียแนวใด
เออ เออ
นี่นะแต่ว่าตัดสินใจสุดท้ายให้เจ้าล่ะตัดสินใจแต่ว่าขอคุยกันได้บ่
ได้ครับ
เพื่อว่านี่เป็นวิธีการการการทำงานของข่อยนะคือแบบข่อยมักแบบ
เออได้ครับ
แชร์ความคิดเห็นนะ
ได้ครับ
เจ้าสิมาใส่อำนาจบาดใหญ่บ่ได้เด้ว่าเจ้าฟันฉับว่าบ่ได้
บ่มีทาง
เขาทำงานสไตล์นั้นนะโอเคบ่
บ่มีทาง
เออ
เมื่อได้ข่อยใส่คำนั้นข่อยเล่าออกทันที ข่อยอย่างนี้แล้วแต่
เอาเจ้าลาออกเจ้าถิ่มบ่ข่อยได้เจ้าบ่ฮู้บ่ บ่ขาดหัวเรือบ่ได้เด้ค่ายนะ
บ่ดิ ก็คือว่า ก็ก็ต้องปรึกษากันก่อน
เดี๋ยวหัวหน้า ผู้บ่าวบ้านๆเพลงวุฒิกาฬสินธุ์เจ้าได้ฟังไป
ยัง
ฟังแล้ว อ้ายผู้บ่าวบ้านๆน่ะ
โอ้
เจ้าโอเคบ่
โอเค
ซื้อบ่เพลงนี้ซื้อเลยบ่
บ่
บ่ซื้อ เจ้าคือสิบ่ซื้อ
เพราะว่า มันสาโพด
มันซาโพด
อืม
เจ้าจะได้แนวใด
บ่เสียงบ่แข็ง
ฮิปฮอปเร็กเก้ร็อกบ่
บ่ก็คือว่าให้แข็งกว่านั้น
ให้เข่งกว่านั้นฟัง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 เรา
ผู้บ่าวบ้านบ้าน
ยกเราบ่ยกเราบ่ เออเราเราไป
เออผู้บ่าวบ้านบ้าน กูขี้เหล้ามึงสิเว้าอีหยังกับกู
พี่วุฒิฟังไว้นะไอเดียแกแกคนมีไอเดียเฉียบนะ
มันต้องจั่งซี้ มันต้องจั่งซี้ มันต้องอ่อนมาเลยเออ
อืม
มึงสิอยู่ส่ำไหน
เอาเป็นว่าทุกข่อยกับให้เจ้าล่ะเป็นคนฟันนะแต่ว่าถ้าพวกข่อยทำงานคือต้องคุยกันในทีมนะเฮ็ดงานกันต้อง
เขาเอิ้นว่าเพลงบ่เพลงมันย่านโพด
อ่าโอเคแบบรับฟังใหม่เนาะพี่บุญเนาะ
กระเทยบ่ห้องเนี่ย
เอากระใส่บ้อง
โอ้ย
เดี๋ยวข่อยขอประเด็นสุดท้ายก่อนเขาสิปิด
มันจังจังหวะเร็วกว่านี้นะ
ก่อนเขาสิปิดคลิปพี่บุญ
ครับ
หนังปอบมันเป็นยังไงเจ้าวิเคราะห์ดูจะในฐานะเป็นนายห้างเจ้าเบิ่งอยู่บ่อยู่ซ้อมบ่เจ้าเคยมอนิเตอร์งานค่ายของบ่
เฮ้ย
ปอบเขามีตั้งสี่ภาคสามภาคสี่ภาคเจ้าเคยเบิ่งบ่มอนิเตอร์บ่
โอเค แมน
มีหยังที่ชี้แนะข่อยกำกับบ่ดีทีมงานเฮ็ดบ่ดีบทบ่ดีฐานะบ่ดีเจ้าบ่ได้เลย
จริงๆหมอ ไม่ตู่ ไม่ตียัง ก็เพราะว่า
เออ
ทุกคนเฮ็ดสุดแล้ว
เฮ็ดสุดแล้วเจ้าได้ใจเจ้าเจ้าอยู่บ่
มา
โอเค
ก็เพราะ ทุกอย่างเขาตอบเรามามาพร้อมเบิด
เออ
ใช่เลย
ยอดวิวอยู่ไส
เออ
เขาตอบเรามาเบิด
เจ้าแค่ยอดวิวบ่เจ้าเป็นนายห้างเจ้าแค่บ่
บ่แค่
บ่แค่เอากินแกบจะบอกว่าหา
แกแกบ่สร้างแม่มันแล้วเฮ็ดไปแล้ว มา ยาก
บ่แค่บ่
บ่แค่
ปอบภาคแรกเนี่ยห้าแสนผู้เด้คนเบิ่งเป็นหยังเฮามาวิเคราะห์เบิ่งในภาคสองกับสามคือยอดวิวคือตก ในฐานะเจ้าเป็นนายห้างเจ้าต้องวิคิดวิเคราะห์เพื่อที่โยนโจทย์มาให้พวกข่อยแก้ปัญหา
เออตกก็ ตกเพราะหยังบ่
อืม
ขอวิเคราะห์ก็เพราะว่า
เอาเอาเอามาเอามา
เหตุผลบ่เออ
อืม
เป็นหยังคือนานสร้างเลยหยังประมาณคือคือว่าต่อกันต่อเนื่องไปเลย
เออ อืม
นั่นคือ
เงินเจ้าถึงบ่ข่อยถามแค่นี้เงินเจ้าถึงบ่เจ้าโยนเงินมาข่อยสิเฮ็ดให้
การันตีล่ะ ว่าดิ ข่อยตอบเช่นท่านเฮียได้บ่ บ่ตอบไว้
เอาสุดท้ายแล้วเขาสิปิดคลิปแล้วมันยาวเลยเนี่ย เจ้าสียุบค่ายบ่เจ้าบอกคำนี้ข่อยได้ยินอยู่มื้อนี้ไปงมหอยเจ้าว่าถ้าเจ้าบ่อยู่ข่อยได้ยินอยู่ข่อยงมหอยเจ้าว่าถ้าเจ้าบ่อยู่ค่ายเจ๊งเลยซั่น เจ้าสิทีมทีมค่ายแม่นบ่
อืม
อีหลีบ่
อี อี
ฮะ
โอเคจบ
อืม เจ้าสิทีมค่ายอีหลีบ่ ข่อยได้ยินเจ้าเว้าอยู่เจ้าว่าถ้าถ้าเจ้าทีมค่ายนี่กกแต้เจ๊งแน่นอนข่อยได้ยินอยู่เอ้าเจ้าสิทีมพวกข่อยบ่เอ้า
พูด ลงไปวะ
ตอบจะตอบคำถามนี่สิปิดคลิปแล้วจะตอบคำถามนี่เอา นี่สวัสดี
เอา
เอฟ ซี เลย
เอาสิ บ่สิ
บ่ทีม ดันตอนบ่ไข่กกแต้สู่ตอนบ่
แต่สิอยู่ห่างๆ
อยู่ห่างๆบ่มันยุ่งห่างมาใส่เหล่าได้เสาบ่เบียกนำมันนี่
บ่แม่นเด้แนวนั้นบ่เอา ขอร้อง
อืม
บ่เอา
โอ้จะบอกผู้ใดขอร้องผู้ใดไปถามเจ้าเนี่ย
ขอร้องเฮียควร
บอกเจ้าของเป็นหยัง
ผมไม่ลอยซะเนาะ
บอกว่าจะเป็นนายห้างเจ้าจะไปสนให้ผู้เจ้าได้ห่างตัวจริงอะไม่ต้องสน
เอา
เสียผู้
ก็คือว่า มีหยังก็เออประสานกันมาเออ
อืมโอเคประสานเจ้าเนาะต้องรายงานเจ้าเนาะประสานเจ้าเนาะ
เออ แล้วผมสิมาเอง
อ่าโอเค
เมาบ่เมาก็จะตัดสินกัน
โอเค
เวลาผมเมาผมก็บ่ตัดสินพูดนะร่องผมอยู่
โอ้ลอง <laughs> พี่ปุ๊คือลองนะลองจาก
แม่น
บอสเรานะบอสเราคือยังต๊อกเนี่ย
แล้วก็เจอเล่นอีกเออมีมีสามร่องโอ้ย
โอ้
นี่สิห้องไปกันเนี่ย
หลาย ขอว่าปิดคลิปซะปิดคลิปซะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วจนจบคลิปนะนี่ในห้างมาเปิดใจทุกอย่างความเป็นมาของค่ายการสร้างค่ายการตั้งชื่อค่าย
แม่น อ่า
นี่เราให้ให้ความรู้เนาะให้ความรู้เนาะเออ
แม่นครับก็คือว่าเออ
สาระ
ผมผู้เดียวบ่ได้
อ๋อโอเคโอเคอืมเนาะ
ผมต้องต้องมีเลขาเด้ออิหยัง
บุญกับว่าทีมนะมาบุญกับว่าทีม
บ่ทีมไผจักคน
เฮียกับว่าทีมพี่ลิ้นกับว่าทีมบ่
บ่บ่ทีมครับ
โอเคโอเค
ก็คือว่า
อืม
อ่า
เออ
ก็คือว่า ผมตัดสินใจบ่ขาดแล้วตั้งแต่เออผมเมาออกมา
เจ้าทัดเจ้าทัดแข็งบ่แรงต้านทานกับโลกโซเชียลผมมาด่าเจ้าข่อย บ่บอกเลย
ได้ก็ก็ฮู้อยู่
ธาตุแข็งยืนบ่ โอเคเอา
ถ้ามันไปบ่ไหวเออ
อืม
ถ้าเขาสั่งคัน ในโลกโซเชียลเขาว่าค่ายกกแต้ยุบซะอืม
เจ้ากสิยุบ
ยุบ
โอ้ ของแท้ไหม เนาะ
เอาตามเอาตามภาษาเลย
เอาโอเคโอเคฝาก
ยอดวิวอยู่ไสก็
เออเออโอเคสวัสดีสวัสดีสวัสดีเอฟ
หุบมาใส่กระโดด
ซี กันสวัสดีลาแล้วครับลาแล้วครับ
ปาด
ช่อง เฮ็ดดี หัวดีครับฝากด้วยครับ
สวัสดีครับ
ในห่างเราเปิดใจครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอเนี่ย